ไปดี day. พี่น้องกองไฟเบริร์สุขูสุขคนทักไทยพี่น้องท่างฟังเล่าฟังไทยแหละต่างประเทศฝากกดไลค์ในเด้อ like พี่น้องเด้อมือนีตะดำเส้าเล่าไต่สิภาพี่น้องบ้านหลิม่มเมืองปากซองเนาะพี่น้องแขางจำปาซักเล่าไต่พี่น้องเซาปกกล่าพี่น้องวาา่าซ่าได้ยินข่าววา่ามีแลนด์มาร์คไหมวาซ่นมือนีนะเท่ากับมีนัด สาวๆพี่น้องทิมง่านมูน้องกีพี่น้องซึงตาดำเองก็บบกเคยหูจักมาก่อนเป็นอันคังแหละคือการทีสีแดงหูจักอันนองๆน้องหรือว่ามูของน้องกีมื้อนี้พี่น้องทิมงานของเฮาหันตังใจสีผ้าทุกคนไปลีนตาอันตายึกเสื้อนอพี่น้องเคยได็ยินบอส่วนร้ายอันตามมีกระซี ดังอันในอันนั้นในเพจแต่ก็อันในติ๊กต็อกเนาะพี่น้องเนาะเดบ้าก่อนเท้าสีไปตาดกัเลยแวะคาเฟ่พี่น้องผ่านคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ปากซองรักหาสิบสองเสียพี่น้องมันเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อแินจึงไปเจอสาวๆพี่น้องเนาะไปเจอทีมงานของเฮาสบายดีแมอันนั้นโมเมนต์แม่ยุคูสลาวบ่กอ้าวเหือนเท้าไข่ไก่กันนั่นเดี เงื่อนท้ายคือหนูแม่ติ้งอันอันนี้แมนโค้งอีแม่บอ๋อโอ้หอยนึกว่าของผู้ใดอยูุ่มานผู้เสลาคือกันเฮ็ดแด้วร่นแล้วบอแม่อันนั้นเงื่อนมันจะโดดหลายปีแล้วแต่ว่าเาหาคุณมาก็ผูกหาคุณก็เปิดกาแฟหนีห่านกาแฟหนีแมนเปิดได้ทุกที่ทุกสายแล้วห่านห้านอาณาอาหารกำลังเปิดเมื่อวานได้ได้กุ๊กได้อีนังมาแต่ไสนเนี่ย คนบ้านเฮาบอกอุ้ยสมัจบมางามแต่ไม่อยู่อ้ยฝากเดิมเดิมมาแม่อุ้นนุนเมยเพิ่งข้างกระเปิดใหม่เดิมเม่มาหรอเด้อโดยอุ้ยหูแนวนี้เอาอีเมย์มากก็ดีขอบใจได้ร้ายเมย้แผลแม่นว่าเข้าอยู่บ้านเดียวกันก็เจ้าของเพิ่นเดิ้พี่นองเดิ้อันอีเมย์ยังก็เฮากบงุ้ยโดยพี่น่องเพือนอยู่ไก่กันอยู่ผู้สาวพอนเพิ่นลงใหใดีพี่นองตเขามา่านไทยคิปผ่านได้เลยเนาะ เมื่อนาดิสี่สี่ห้เบิรงเดิอพี่น้องเดิอนี่จะเป็นง่ามมีสาหนา,ามน้ำสบายดีสบายดีทานส้มจะไปใส่มายางเบิรงกซมบิโอจะไปเอือกแถวมาเขากล่องน้ำมีสบายดีพกแก้วันนีผ้าอ่านกันไปตัด ยังแต่ยึกเสื้อเนาะแต่แกวเป็นโซเฟอร์แต่ปูหู่าสีหอดด้วยบอเพราะว่าถ้าสีใสเวลาจะสามสวนหอยู่ก่อนลุงห้องคอยคืองามแทนเมนี้ป้าพี่ทูค่ะป้าทายอ้าโปถ่ทายยังไงเ้าเป็นทีมงานยูทูบผ้าม่านถ้าลำเตลิดหมอก็เปียดดำำเตดต่างต่เาขนเมื่ยอุบเลแต่ว่าเลยแตดำแล้วปอวางผ้ามานจะเกลือแล้วโบวางเราบอกว่าเราก็เป็นนักปะจนไพ่เราวะเป็นนผล ก็เลยว่าให้มันซิ่งแขงก่อนยังสิพาไปเดี๋ยวมื่อนี้ก็มาถึงนักจัดปิศาจสองเดือนจะผ้าพลายมานแน่มื่อนี้ยมอนี้พามูมาลายคนณทายได้บอกทายพันได้ทายได้ข้าวรงทายหูได้พันทายทายมันจะ็ทายบีบอกคนไหมทายมูจะได้บ้แบบทายคลิปทามยังหนีได้โอเคข้าวถงามเก่งเก่งแน่คุณมาเขาอายเดอนโอ้แต่ทายได้น้อย่านว่าเขาแบบว่าเขาสิแบบว่า เป็นความสว่วนตัวยังเข้าต้องพาม <ừ. S 1> กนตาดำสีไทยยั้งถูกๆยางเนาะพี่น้องเนาะบัว่าสีเป็นอันไทยไพ่กระตามตาดำก็สีแบบเบิงกอนาเออเขาเขาแบบมีความเป็นสว่วนตัวบอขราอนุญาตเขาก่อนคอือยุ่งตัวอย่างเ่นจับคล้องหานคนนี้เป็นว่าคนยางเขามหา,า <ừ. S 1> เขาเองค <ừ. S 1> นยางเขามากองเองเขาเอยเขาก็ดีใจส่วนลร้คนอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องกับโบโบดอกว่าบ้านอือน,น,นสิเป็นยังไงบ้านเฮ้าหาันแบบว่า เขาเป็นคนบอยากเขาเกาะนอสวนรณไลน์นเขาเขายเขาแบบว่าเขาเขาบปมาอืมเราจิตสารซาเขาบปคอยมาอืมแท้แท้นี้แม่เพื่อนเล่ายู่ผู้สาวเพื่อนอะไรา่อนยัไงเพื่อนเพื่อนเสือที่เพื่อนเลยวเวนเบอตเฮ็ดวเฮ็ดแมวแ้วกายเพื่อนคอยไปค้งอาีบอกายเพื่อน่อยไปอีกาเพื่อนอารีไปแม่ดีแหละเจ้าค้งเท่าพี่น้อง ด้วยไปด้วี่าใหนะมน้ด้ยนไก่เือนท่าวไรอะไพี่หนอยใหีสนิทก่อนตายเลยิซีสนิทก่อนโบเมนยังหลอกยอกด้วยพี่น้องโมเมนยังหลอกคนบานไก่เงินเียงนอข้าวไก่าำ กูจักเพิ่นอย่างยังแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขี่ผู้อีได้กีพุ่มรวยอยู่แต่ละเนี่ยไม่าเพื่อนก็สืบเพื่องสืบคล้องยังหันเพื่อนน่งดินน่งฟอยนั่งลมน้ำเฮาหันอ่ะร้อแบบเป็นจันเองเพิ่นบ่ได้ถือโตเนาะแต่ขอบใจได้หลายเนาะอันเจ้ะพร้อมเนาะซีแมตุยแมตุยเออเพื่อนเฮาสิอยากสนิทกับเจ้าพร้องเฮาสิมานีนอนเออเพิ่นสิมานี่รถสิมานี่พี่น้องคันเด้ถามเพิ่นก่อนเนาาะว่เพิ่นสิเขาดีเพราะว่าบ่อลนี่นี่แม่มาบ่กมินบอลอันบ่กมินบอลแต่ว่าย้อนรถ นิ้วเห่านแะนาตแะที่พูดนี้องต้องามไปใส่ก็แต่มูเจ้าอันนี้มีแมนทานคาเฟ่เนะพีน้องตัวนั้นนี่มแมนทันคาเฟโอ้ะเอกนางวันนี้เฮ้ยสำหัเห็ดวันนี้พ่อใยายแก้วขคือมาเหตุปานด่าน่าของกลงแท้จะเบื้องพอจะลิง แนนบอหันมูจังพี่สีแมนไปจื้อเสานาเขาบอกไงเฮ้ยแม่นเดย์สบายดีน้องนาสบายดีเด้อมื่อนี้อันเขาเอื้อยข้อนุ่งหยาดนอกข้อนุ่งหยาดถามซื้อน้องอันนี้แม่นหูแล้วน้องนาแม่นน้องท่งกลางเป็นน้องน้องป๊อปน้องน้องน้อยด้วยมื่อนี้เท้ายิ่งดีที่ไรหูจักทีมงานใหม่ของน้องกี เขาก็เขาก็เจอกันเขาเคยเห็นกันเพื่องหนึ่งบอกแต่ว่าสาวป๊อปบอกเคยเองจะอยู่บ้านไหนมีโบโซอาน่อยเป็นมูซากี้บอกอ๋ซากิคือมีมูงามแท้ไปใช้ถ่าซากิี้าซากิมีมูงามโบเอามาโซเด้อวันนี้ทีมงานเทาสิทานไปป่าเนาะพี่น้องนะเทาสีแบะคาเฟ่เนาะอย่างไทยไทยหูไทยบอกเด้อไทยไทยหูหนี่ง่าม ข่อยทายหูโอ้ยหนองตัวเองตามสบายบานนี้เสือเจ้างามนอกคือเสือข่อยเลยจะซื้อเท่าไหร่ใช่เนี่ยโอ้ซื้อไหัวซ้อโอ้หัวซื้อเป็นสูตรมันมีสูตรมันไหนจะบ่มีสูตรมันหมอคงข่อยเป็นสูตรข่อยซื้อข่อยเอฟเอางามง่าหนองนานีเขื่อนออกคลิปน้ำพายไล่เทื่อเลยแต่ว่านเอฟซีกับสีบ่ค่อยจื้อเพราะว่านเป็นบ่ค่อยเดี๋ไปน้ำแต่ว่าน้องลิงหนีนี่เอฟซีเบื่อหนาอะไแหละเนาะ เอ,อาตามสบายเดอ้ออยากถ่ายผูกยุดได้ยังบอกน,อน้องพี่น้องเนี่ยโอ้ยจะหน,นึ่งจุดหน่งหคลิปนี้เอาสีแดงเ,เป็นสองอีพีเด้อพี่น้องเด้อสี็ดเ,เป็นคลิปนี้แม่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่โนแลนด์มาร์คหม่พี่น้องเป็นกาลังเปิดอกคาจักคาเฟ่อียังข่าขาขาขอยกบจีนข่ขอยกบจักได้ข่ขอยอ,อ,อ,อ่านโบเป็นจะอ่านเป็นบด่ดูตอนเขามาอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันมีภาษาหลา่ะเนี่ยอ่านเนี่ยจะอ,อ,อ่านโบเป็น ออ่านไปหลบเมกกรปุกป i̇şte uh yes? ึ๊กค่ะว NO ่าเดี๋ยวเขาสีผาพี่นองเขาไปเบิรบรรยากาศอยู่ในคาเฟ่ใหม่ใช่เนาะใ่ะอไอจะคือโบไปนั่งอยู่ไหนมันจึงมีแอร์มันสีแดดได้ค่ันคนใหญ่แกลวแล้วนั่งเบิ่งนอันนั้นโทรเราสามขาแล้วว่ากูจะเหตุโรค่อยมาเป็นชเปอร์โหลดยแดคนใหญ่เฮ็่าัะไก่เฮ็ดเหเขาป จะเป็นประมาณนี้ดูสะอาดงามตานาพีน้องโอสาวๆเห็ียดเดี๋ยวในคนนี้บอกโอ้ขอถวดได้ไหมนี่ คอยท่ายใจจาก็ถือใจจะดอกกี้ถือใจที่สุด้ะแหมน้อจะเอาตังออกี่นี่ชิ้นที่มันควงนะเออเห็นบอจ์งกสันแมเฮียแห่งก็หาอีแล้ว บ่แล้วพี่น้องยังบ่แล้วมันทายืนนะมันต้องทานั่งจะสิเอาอย่งไรจะบอกคอนเซ็ปต์ข่อยกรบ่ลายท่าแบบต่องทานังรับยืนแบบบอกกันแบบมันโบมีสาริงปีนขึ้นไปเทิงคุณบ่สี่ให้พวกนี้มันปีนขึ้นไปเทิงฝ่าแล้วก็ไายเอาเบื้องหน้าเอาจังสี่บ่เออเออมุมนี้โอเคแต่ว่ามันกะบังหันได้เคยเอ๋ย เจ้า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 กระตูดไปหันเออเซตบาทนี่อันนั้นอันเจ้าเซียนม่านีข้าสันจะเอาตังม่านีเศร้านั่นไปพูนนั่งนีอยู่นีแล้วพูนียับมาเออมันต้องหยาบขนาดพุนบอยนี่กุ๊บหน่อยเพื่อความมากเนาะออสายหยาของทีมงานเท่าพี่น้อง บมีเงิ่อนกินกะยางออกเพื่อนต้องรูา้รมาเฮาว้ก่อนพี่น้องโบมีผู้ใดหูน้ำเฮ่าหรอกเนาะเออเอองามมุมนี่พี่น้องอเ,เห็นเบิร์ตทุกซับทุกส่วนเห็นวิวเห็นคันโอมเห็นตัวหนีหนำนี่นี่นี่ๆๆน,นี่เออเอาเอาเด้อเอาหนึง่งสองสามเซากี่บพานซากีตองเอียงมาซื้ออมจะค้าจะมันปานลำตาน เออเล่นวายงามเอาหนึ่งสองซ้ำเออผู้นีเอียงมานี่เอียงมานหนามันสีบาลานกว่ากันมันสีเห็ดหอยค้าเจ้าเงีวเออโอ้ยผู้ผู้ทั้งหลังหันแบบท่องเด้อเออเอาเอาหนึ่งสองซ้ำสักกี่เอาทาไมายจ่อก็มูไอ้ผูเจ้า็ดร้อเออ ว่านีแหละอย่บอทาหงว่าเลยจะมาเบิงว่ามันได้บ่อเอาจะเลื่อนเบิงข่อยตาเพราะเห็นหงข่อยเมื่อยเด้น้ำขวดเพลินพี่น้องเอ้ยนี้อ่าไม่พอปลังพี่ข้าเขาใหญ่เยเอ้ยข่อยบอกจะได้ว่าข้าจะใหญ่ข้าใหญ่บ่อใหญ่พี่นออ้องอเอ้ยจะมาเบิงซอยข่อยเนี่ย โบพานนี่แหละทายเป็นลอยหูบลอยหูบเรียวน,นี่คือเรื่องจริงเนาะเอาลงแค่สามผูกบันนี้สิเปียนกันจังไหนสิเปียนเนี่ย,ยอะไรผ๊อปมาทางาไหนคู่นใดซื้อป๊อปมีบ๊อบปอบ๊อปคอยลื่มนะ <c oughs> น้องปอ๊อปน้องปอ๊อปน้องพี่น,น,น้นองน้องนาน้องนานี่น้องนาเด้อพี่น้องมีแม่นแซ่บพอดบ๊อบแมงคั้นแซ่บพอดบ๊อบแมงงามบันนี่ขอฝากสิเป็นคือกันนะแมนพี่น้อง เคยเห็นหน่องอยู่ไซโนอเห็ดเบียกอยู่ไซคอยคุณคุณคอยว่าอยู่ว่าคอยเคยเห็นเนาเราเป็นคุณเป็นคุณพยาบาลเป็นบอเป็นพยาบาลนะเห็นบอสาวพยาบาลแต่งงานหรือยังจ้าสวจ้าน่าคอยซีคอยซีบอบอกเฟซบอกไลน์เราให้เอฟซีคอมเมนต์เอาซากันอยากไลนเนาะเอาเมนเอาเอามุมนี้เนาะ สักกี่โตกก๊ะกระป๋องไปเลยส้าพยาบาลมาโตกก๊ะกระป๋องพี่น้องว่าสันซาอา้าวมุมนีเนาะโอเคมาทางนี้กับโซโฟเฟอร์หิ้วขาพี่น้องเออกับหลูงเพื่อนเจ้าสิมากินย่อมบ่ได้ดิง้งเปล่าดูกินไม่ไหวด่ไม่กินไม่ไหว่าหานเพื่อนพี่น้องมีข้าเปียกไก่ข้าเปียกปูเนาะอันนี้เป็นน้องลิงซังเป็นข้าเปียกไก่ใส่อบอยู่บ่อด่ คได้กินสวหญ่พอแก้วสั่งเป็นกระพัดกะเพ่าไข่าดาวแต่ว่ามาบบทันทายข้าไปทายหูในผู้เช่าพี่น้องเลยแซ่บพี่ว่าใหญ่โอ้ยอใหญ่งงกับสี่คนเคิรนกล่องยูเดอร์พี่น้องเนอร์นี่เจ้า่ายหูเป็นหลอยหู่บทันใดพ่อหู ตอนนี้ขาก็พาโซเฟอร์รถมาเติมพลังกอนนอะพี่น้องเนาะ mm hmm. เตรียมสีออกเดินทางต่อแต่คือสีว่ท่านไดนไปไงเด้เพราะว่าบิวน้ำมูนีนี่พวกเ้าเๆ้าพรท่านไหนมาเ้าจะยิ่งอยู่คาเฟ่อยู่เนาะหานเพื่อนเากระเปิดไม่ได้ซ้ำเหมือเด้อพี่น้องเด้ออือคอยกับอ่านโบเป็นเดี๋ยวคอยสีข้อนุญาตถามสบายดีเนาะ เยีสิหัวควันเอือยเด้ออ่านว่าจังได้ซื้อหานเห่าหันโมนิล่าโอ้มันเฮ้ยมาโมดิลาคาเฟ่พี่น้องอือขอบใจน้องได้ไรอันน้องอยู่กับบ้านนี่บอสปากซองผู้สาวปากซองเอาเพรได้เหี้นบอสจรงว่ามาเห็ดเบี้ยอยู่นี่จบแล้วโอ้กาเป็นเป็นหันเปิดไม้เนาะน้องเนาะ ปราสันชานี่สีประมาณน,น,น,นี้นี่ส้นนันนี่เด้อพี่น้องสซนหาอาหารสีเจอสองสาวเนนออาพิ่อนน้องยังน้องพ่อน้อ,นอง,โงโกนี่พี่น้องผู้สาวปักซองกับมี่เดอ้อมีมาแวะบริการกินเขากินนามีกรฟงกาแฟกาเฟ่มนอยู่ดานันเนาะพี่น้นอ,นองทำอีฟที่เฮาเขามาปลาสันชาถ้านี็ยังงูท่านเด๋ออยู่อือได้ได้ดู ไปผผ้าพี่น้องมาเบิงบรรยากาศเนาะพี่น้องของคาเฟ่ที่แบบโบเมนคาเฟ่บ่คือคาเฟ่ออว่าไปซะพี่น้องเจ้าของเพิ่นอยูอ่แถวเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยเพิน่นร์ยด้วยพี่นอ้องอืว่าซั่นซะนี่อันนี้ตัวเฮาเห็นอยู่นี่มันว่าเฮือนเพิ่นอยู่เองเนาะพี่น้องส่วนตัวนี้มันส่วนาอาหารเด้อพี่น้องซิกเมเจอร์เพิ่นก็คือ พัดไท่ปูกหอไข่แล้วก็ข้าวเปียกปูพี่น้องเนาะอาหารทุกอย่างก็เป็นตระเสบพอก,กินส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนคาเฟ่พี่น้องโอ้ยเซกีพันโถส่ข่อยพันสีโถห้ข่อยไปสทายหัวให้เพลินแล้วนี่พนอยู่ไซด์ได้หันนอกยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อกะดัมกระซีปิดคลิปเนาะพี่น้องปิดคลิป,ปเลยเนาะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอ่ะน้องป๊อบคลิปหนาเจอกันไหมยบายห้าครั้ <laughs> งสิมีโอกาสเจอกันอีกเนาะ <All right. S 2> น้องป๊อบเฮดเบี <c oughs> <ๆ>ยรอคิวไซน์นอ ใช้เพลิงอยู่สิได้ไปอ้วนนุนท้ายอีนยังโอ้ยแนวเสบมือนาสิผ้าไปอ้วนนุนให้เอฟซีคอมเมนต์ก่อนท่านเอฟซีว่าอยากหูก็สิบพ่อไปเนาะแมนอาหอบใจน้องป๊อปแต่กระทั่งนี้เส้าคู่เออเบาไปแต่เส้าคู่มาแต่ใส่อะไรทันมอพี่น้องเส้าแพทย์ก็สิบพ่อโหลดโตล่าไปก่อนเด้อพี่น้องแมนเจอกันใหมาเส้าย่งนี้เส้าน้องนา คอยเื่อคอยต้องกินยาบำรุงสมองส่วนนี้ <c oughs> เจอกันใหมพี่น้องมีโอกาสนะซาซิม่าอีกเจอ้อพี่น้องเบตต์มาอีกน้องมาแล้วก็ยังมาอีกมีสิได้ไน้นกีสวดมีก็มีเด้อพี่น้องคุณไดอยางนั่งแบบว่าให้เห็นแบบว่า ส so right ่วนแบบว่าไข่ไข่ลักษาะแบบว่านั่งไทยหูชิ้วชิวแบบอยู่สวนบ้านนาอพี่น้องนี่อันนี้มีโบน้ำน้เนาอพี่น้องเนาะยังน้องพี่น้องเนาะ ีดีอีรสวนน,น,นนี่นี่ก็นั่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่นั่งชมทิวอุปถัอากาศดีดีมันเป็นเมืองหนาวเมืองปากซองพี่น้องว่าสันซาอาหารยังอามูนา่าคอยก็อานภาษาอังกฤษบ,เเบ่เป็นพาาี่น้องเพื่อนบบได้เขียนเป็นภาษาลวเออคอยก็ต๊ภาษาอังกฤษย่เสีย่้าคอยเลอ้อพี่น้องเลอ้อ ย่างแล้วย่างแต่ขออ่อยที่โบท่านไหนหลาพ่อฮู้มอขอ่ขอยข่อยโบท่านไหนหลายมุมจสีเห็นอย่างนี้อู้หูจะเม้นเนาะปวดทายจนเมื่อยนิ่สีมาว่าอย่าทายขอ่อยปิ๊ดทิปเดานี่ปากเพื่อนไปติดตาม EP ต่อไปสิไปตาด

วันนี้มีแต่ผู้สาวงามมานําเฮาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นโซนเฮือนพี่น้องคือสิแม่นว่าเพิ่นตกแต่งภายในบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องอ่าอนนคือคสิแม่นว่าเพิ่นอาแต่ว่าเออสิให้แขกเ่เนาะแต่งยิ้มันานี่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันดแ่ักเนาะงามพี่น้องเลยงามโอ้ยนใดเฮือนซําน,นีคือสิบ่ไปไสพี่น้องคือสิอยู่แต่เฮือนอ,อื เนําน้ำอันจะเดื้อเฟื่ออะไรพี่น้องมาสัส่นซะอะบายบายพี่น้องสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อมาเทีเเดดเ่ยวไรเด้อผู้ได้ได้มาสวงนี้นอแวะมาโหลดผ่านเพิ่นเปิดใหม่